สวัสดีครับ ผมนาย Natchanon Homchuen ชื่อเล่นชื่อว่าฟุกนะครับ รหัสนิสิต 66361518 อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธานะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องคำสั่งการวนรอบนะครับ loop repetition นะครับ ไปฟังกันเลยนะครับคำสั่งการวนรอบนะครับ loop repetition นะครับ loop เป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมการวนรอบทำให้เราสามารถเขียนคำสั่งเพียงชุดเดียว แต่สามารถใช้งานได้ซ้ำๆกันหลายครั้ง ตามสภาพเงื่อนไขที่กำหนด ในภาษา C มีคำสั่งการวนรอบให้เลือกใช้ สาม แบบคือ หนึ่ง คำสั่ง while สอง คำสั่ง for สาม คำสั่ง do while นะครับ ต่อมานะครับ while statement นะครับ รูปแบบก็จะเป็น while เงื่อนไขนะครับ วงเล็บปีกาเปิดนะครับ ชุดคำสั่ง slash slash loop body นะครับ แล้วก็วงเล็บปีกาปิดนะครับ ชุดคำสั่ง loop body นะครับ อาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลาย ๆคำสั่งอยู่ในวงเล็บปีกาเปิดปิดนะครับ หรืออาจเป็นคำสั่งว่างนะครับ null empty นะครับ statement while นะครับ เงื่อนไขนะครับ ต้องระวังนะครับ infinite loop นะครับ คือการวนซ้ำแบบไม่รู้จบเนาะ อันนี้ก็จะดังรูปตารางนี้เลยนะครับ ถามก่อนทำก็จะเป็นนิพจน์ boolean นะครับ ไปชุดคำสั่ง อันนี้ก็จะถ้าเป็นจริงก็อย่างนี้นะครับ อันนี้ไปเท็จนะครับ ต่อมานะครับ การควบคุมการวนรอบนะครับ เงื่อนไขที่ใช้ในการวนรอบ สามารถมีการตรวจสอบได้ สอง ประเภทคือ หนึ่ง. การนับจำนวนรอบด้วยตัวแปรควบคุมนะครับ count control variable นะครับ เราจะสามารถรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้านะครับ สอง นะครับ การทำซ้ำหรือวนรอบจนกว่าเหตุการณ์ที่กำหนดบังเกิดขึ้นนะครับ Event Control Variable นะครับ เราไม่อาจรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้า การหยุดการวนรอบถูกกำหนดด้วยเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ count control loop นะครับ ขั้นตอนที่จำเป็นนะครับ การให้ค่าเริ่มต้นตัวแปรควบคุมนะครับ initialization of the loop control variable นะครับ ต่อมานะครับกำหนดเงื่อนไขที่ใช้ตรวจสอบนะครับ test for continuing ต่อมานะครับ ปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุม update of the loop control variable นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดเนาะ โค้ดคำสั่งก็จะออกตามนี้เลย ดังในรูปในกรอบนี้เลยนะครับ ค่า output ที่ออกมาก็จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ done นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวก dot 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 บวก n ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างชุดคำสั่งเหมือนกันนะครับนี่ค่า output ที่ออกมาก็จะคือ enter a value for n สิบ the sum of the first ten number is ห้าสิบห้า นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โน้ตนะครับ หนึ่ง จากตัวอย่างนี้ตัวแปรใดคือตัวแปรควบคุม สอง จำเป็นที่จะต้องรู้ค่าของ i และ n ก่อนที่จะสามารถประเมินเงื่อนไข i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับ สาม ตัวอย่างเช่น ถ้า user ใส่ค่า n เท่ากับ ศูนย์ สี่ จากตัวอย่างนี้ตัวแปร sum ควรจะต้องมีการให้ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ทำไม ห้า สามารถจัดรูปแบบโครงสร้างการวนรอบได้หลายวิธี ที่ให้ผลลัพธ์เหมือนกันตัวอย่างเช่นนะครับนี่ sum เท่ากับศูนย์ colon i เท่ากับศูนย์ colon while i น้อยกว่า n วงเล็บปีกกาเปิด i บวกบวกนะครับ colon sum บวกเท่ากับ i colon แล้วก็วงเล็บปีกกาปิดนะครับ นี่ก็ sum เท่ากับศูนย์ colon i เท่ากับหนึ่ง colon while i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n นะครับ sum บวกเท่ากับ i นะครับ colon i บวกบวก colon แล้วก็วงเล็บปีกกาปิดนะครับนี่ตามนี้เลย ต่อมานะครับ event control loop นะครับ จะทำชุดคำสั่งจนกระทั่งตัวแปรควบคุมมีค่าเท่ากับค่าเฉพาะที่กำหนดนะครับ Sentinel Control นะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการหาผลรวมของชุดข้อมูลจำนวนเต็มบวกกำหนดค่าเฉพาะที่กำหนดนะครับ Sentinel Control นะครับ อาจใช้ค่าลบหนึ่งหรือลบเก้าแต่ไม่ควรใช้ค่าบวกเก้าสิบแต่ไม่ควรใช้ค่าบวกเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เพราะถึงแม้จะมีค่ามาก แต่ยังมีโอกาสที่จะเป็นข้อมูลจริงที่ต้องการใช้ในการประมวลผลก็ได้นะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นโค้ดคำสั่งนะครับ ดังในกรอบนี้เลย ค่า output ที่ออกมานะครับ ก็จะคือ enter positive integer นะครับลบหนึ่ง to stop นะครับหนึ่ง enter positive integer นะครับลบหนึ่ง to stop สอง enter positive integer ลบหนึ่ง to stop สามนะครับ integral positive integral ลบหนึ่ง to stop ลบหนึ่งนะครับ sum ก็จะเท่ากับหกนะครับอย่างนี้เลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดคำสั่งเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ min of abc นะครับ ค่า output ที่ออกมาก็จะ enter สาม number สี่ หนึ่ง สอง the minimum number is หนึ่งนะครับ ดังนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะ int main เท่ากับ a colon if b น้อยกว่า min min เท่ากับ b colon if c น้อยกว่า min นะครับ min ก็จะเท่ากับ c print วงเล็บนะครับ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ min วงเล็บปิด แล้วก็ colon นะครับ นี่ดังนี้เลย ต่อมานะครับ finding minimum algorithm นะครับ หนึ่ง รับค่า value ตัวแรก สอง กำหนดให้ min มีค่าเท่ากับ value ตัวแรกนี้นะครับ สาม loop ขณะที่ value ไม่เท่ากับลบหนึ่งนะครับ ถ้า value น้อยกว่า min ให้ min เก็บค่า value ไว้แทนตัวเก่า รับค่า value ตัวต่อไปนะครับ สี่ แสดงค่า min นะครับ อันนี้ก็ต่อจาก finding minimum เมื่อหน้าเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคำสั่งเนาะ ตามนี้เลย ต่อมานะครับก็เป็น finding average นะครับ algorithm หนึ่ง นะครับ set sum to zero สอง set count to zero สาม enter first value นะครับ สี่ while value is positive add value to sum นะครับ add one to count read next value นะครับ ห้า ก็ if count is zero then output no data entry นะครับ else set average to sum count output count average นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคำสั่งเนาะตามนี้เลย เราก็กลับไปศึกษาทบทวนกันได้นะครับ ดังนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคำสั่งนะครับ more sample นะครับนี่ดังนี้เลย ข้อจำกัดก็คือโปรแกรมนี้ใช้เฉพาะเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรครับ Type sentence or phrases I am typing character count is สิบสอง นะครับ word count is สอง นะครับ นี่ตามนี้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดคำสั่งนะครับ ของเกมทายใจนะครับ ก็จะออกมาดังนี้เลย ค่า output ที่ออกมานะครับ guess a number between หนึ่ง ถึง ร้อยห้าสิบ นะครับ no ห้าสิบ is too low try again เก้าสิบห้า นะครับ sorry เก้าสิบห้า is too high try again แปดสิบ นะครับ no แปดสิบ is too low try again แปดสิบห้า นะครับ no แปดสิบห้า is too low try again แปดสิบเจ็ด นะครับ ต่อมาก็ very good นะครับ ตัวสุดท้าย ต่อมานะครับ pattern of a nested loop initialize นะครับ outer loop while outer loop condition นะครับ initialize inner loop while inner loop condition นะครับ inner loop processing and update นะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับ สุดท้ายก็จะเป็น question นะครับ ให้พิจารณาว่า loop ในโปรแกรมนี้จะเกิด infinite loop หรือไม่เพราะอะไรนะครับ นี่ ก็คือโค้ดคำสั่งนี้จะเกิดตามโจทย์ปัญหานี้หรือไม่นะครับ ก็ให้เราไปลองพิจารณา question นี้มาเนาะ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ